สวัสดีเจ้าพี่น้องสุภูสุคนเจ้า คลิปนี้ก็ตอนนี้อยู่กับแพงฮักบ้านนาเจ้า วันนี้แพงปลามา ดูทางให้ปลาให้ก่อยสักรอบจ้าภูนี้รู้สึกว่าดินแห้งขนาดเลยเจ้า วันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบหก เจ้าพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนาะเป็น ช่วงเข้าฤดูหนาวนะเจ้าเต็มตัวละตอนเช้าอากาศก็เริ่มเย็นแล้วเจ้าพี่น้อง เริ่มหนาวละเด้อ นี่เป็นหมูเห็ดอัน หน้าแร่เนี่ยเจ้าเนาะแต่อีกสีนึง เก็บเห็ดน้ำแป้งก่อนนะเจ้า เป็นรา ดอกนึงเจ้าให้บานแล้ว ดอกงามอยู่เจ้าบาน ประมาณนี้หวานนะเจ้าเฮ็ดนะ ได้อยู่เจ้า เกือบเกือบเท่าจะได้อยู่ อีกดอกหนึ่งเจ้า ไซส์กำลังงาม ได้อยู่นะเจ้า ดอกหนึ่งเจ้า ดอกนี้งามเลย นี่ดอกนึงเจ้า แดงกอดอกนี้งามเลย บานงามเจ้า เห็ดตูมนี่สองดอกเนี่ย วันนี้แพงเกาะมากับเป่าไทยบ้านเจ้ามากันสองคนเจ้านี่ อยู่ในป่า หากันใกล้ๆกันนะเจ้า ผลงานตอนนี้เจ้า ประมาณสัก ยังบ่ถึงครึ่งนะเจ้า สองสามวันก่อนแพงไปเก็บทาง ภูหลังบ้านเจ้าเนาะมันจะเป็นเห็ดดินอย่างเงี้ยก็พอได้อยู่เจ้าแล้วก็ เมื่อวานแพงก็ เกี่ยวข้าวเนาะแต่ก็เลยบ่ได้ถ่ายคลิปนะเจ้า เลยหยุดไปวัน วันนี้ เกี่ยวข้าวแล้วล่ะ เนาะรอได้รอได้กอบเจ้าเนาะก็เลยมาหาเห็ดรอได้ย่างป่ามันก็ม่วนนะเจ้าพี่น้อง เป็นเห็ดน้ำแป้งนะเจ้าเห็ดขาวดินเนาะเห็ดน้ำหมอกนั่นแหละ ตอนนี้ถ่ายมือเก็บมือนะเจ้า ดินเริ่มแห้ง ตั้งโก้งบ่ค่อยได้เจ้าพี่น้อง โอ้พี่น้อง เฮ้ย โอ้ เลี้ยงเลยเจ้าพี่น้อง อืม อีกสองสามดอกดอกนี้ เห็ดก่อแดงนี่อีกดอกหนึ่งเจ้า เจอทันดอกเจ้า โอ้ งามเลยพี่น้อง เห็ดหาเจ้าพี่น้องนี่ ดอกนึง สามดอก เห็ดอันนี้กินล้ำนะเจ้า มีลักษณะดอกมันเหนียวรสชาติออกหวานเจ้าเห็ดหาด สีน้ำตาล บางบางบางคนบอกว่าเอาไปปิ้งเนาะล้ำ อีกดอกเจ้าใกล้ๆกัน งามเลย เจอแหมเจ้าพี่น้อง แหมก็ กำลังออกเจ้า ดอกกำลังงาม ไปไปกำขวาง ใส่ โอ้ขาผุ ได้ดอกมันเหนียวเจ้า ทำแป้ง หมดเจ้า งาม โอ้สามดอกเลยเจ้า นี่เป็นเห็ดเครื่องนะเจ้า คล้ายกับ ดอก มันจะเท่าดอกใหญ่อยู่ อีกดอกนึง ดอกนี้งามเลยเจ้า เกือบมาเห็นดอกนี่เจ้าพี่น้อง มาเคลียร์แต่แต่ก็มาเห็นเนาะ โพรงนี่แพงเคยเจอเห็ดอันแดงโกอยู่ในนี่ แต่แพงก็ปล่อยเชื้อ ว้ายพี่น้อง อยู่ข้างใน เห็นอันดอกก็เจ้า มีแมงอย่างก็ อันนี้น่าจะเป็นโพรงเก่าที่เป็นเอาต่อหรือเอาอย่างสักอย่างเนี่ยเจ้า จะเป็นโพรงเก่ามานะ เดี๋ยวกันเด้อ มีก็ได้นี่ ดูแล้วบ่มีอันนี้เป็นดอกเก่า เขี่ยมา ไม่เขี่ยมา เห็ดแดง กินในโพรง วันนี้ได้อยู่เจ้า ดอกนี้ ดอกนี้ดอกหน่อย ไว้ก่อน ตอนนี้ก็มาถึงทางออกแล้วเจ้าพี่น้อง ไปเดี๋ยวเราไปสรุปเห็ดกันเจ้า ปิกแล้วเด้อบ่าวไทยบ้านท่าอยู่เจ้าแพง
เอาละ
เดินมาถึงทางออกแล้วเจ้าเนาะวันนี้ คือตอนแรกแพงว่าแพงขึ้นมาภูเนี่ย อันแพงว่าจะย่างละว่าจะบ่มาละพอดีเห็นฝนมันตกมาสักสองวันก่อนเนาะวันนี้แพงก็เลยมาสอบพอมาแนมพอนี่เจ้าก็พอได้อยู่นะเจ้าในเฮ็ดผลงานแพงว่านี่เจ้าเนาะ เกินครึ่งอยู่นะเจ้าเนาะอาจจะมีเห็ดกอแดงเนาะเห็ดกอเห็ด เห็ดหมูเห็ดเครื่องเห็ดดินก็มีเจ้าเห็ดหาดก็พอมีเนาะ พอได้แกงอยู่นะเจ้าพี่น้องเนาะเห็ดก็ดอกงามๆอยู่นะเจ้าเนาะเห็ดหน้านี่ก่อน ค่อนข้างลำเนอะ เจ้าสำหรับคลิปวันนี้นะเจ้าแพงก็คงต้องขอตัวเมื่อบ้านแล้วนะเจ้าเนาะหากชอบคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องช่วยกดไลค์กดแชร์นะเจ้ากดติดตามนะเจ้า คอมเมนต์มาหากันได้นะเจ้าเนาะเป็นกำลังใจให้กันเจ้าสำหรับวันนี้ขอตัวละเจ้าสวัสดีเจ้า
สวัสดีครับ
กลับแล้วเนาะ
อืมหานเครื่องตาอยู่
มะกอกจ้ะพี่น้องแพงว่าให้จะบอกเก็บนะ อดบ่ได้ ขนมกันเน่าเนาะ แม่เก็บมากอกข้างทาง เต็มถุงใหญ่ ไป กลับแล้วเจ้า